ค่ะประเด็นเรื่องของการเลือกกระบวนการเลือกประธานวุฒิสภาที่มีการตีความแล้วก็มีความเห็นที่แตกต่างกันทั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองก็มองว่าไม่ใช่กระบวนการที่ถูกต้องนะคะเราไปตรวจสอบเรื่องนี้กันนะคะสำหรับ
ครับ
ในส่วนของวุฒิสภาไปคุยกับคณะอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะคุณวันชัยสอนศิริค่ะ
อาจารย์วันชัยสวัสดีครับ
อาจารย์วันชัยสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับก็ยังเป็นข้อกฎหมายที่ยังถกเถียงกันอยู่
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าในช่วงของการเปิดสมัยประชุมวิสามัญซึ่งไม่ได้มีวาระของการเลือกประธานและรองประธานวุฒิสภาเข้ามาสามารถทำได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตีความกฎหมายในเชิงแคบหรือว่าในเชิงกว้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเส้นทางของคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวสายสรรหาแล้วได้รับเสียงสนับสนุนสูงสุดถึง 96 เสียงเมื่อวานนี้แต่การจะเข้ามาทำหน้าที่ประธานวุฒิสภาได้สมบูรณ์แบบจะต้องมีการโปรดเกล้าลงมาก่อนนะฮะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะใครจะเป็นคนนำรายชื่อคุณสุรชัยขึ้นทูลเกล้านะฮะตรวจสอบเรื่องนี้กับอาจารย์วันชัยสอนศิรินะครับอาจารย์วันชัยสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์วันชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบัญชาคุณนยา แล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับโดยกระบวนการเลือกประธานวุฒิสภาเมื่อวานนี้สามารถทำได้ไหมฮะในช่วงของการเปิดสมัยประชุมวิสามัญ
ทำได้นะครับเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องทำในสมัยใด
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นมติของที่ประชุมและก็เมื่อมีเหตุจะต้องเลือก เพราะฉะนั้นเหตุที่จะต้องเลือกมันมีอยู่แล้วในเมื่อตัวประธานและรองประธานไม่มี เพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นตามรัฐธรรมนูญทั้งกฎหมายและข้อบังคับเราดูกันอย่างรอบคอบแล้วเห็นว่าเป็นการกระทำได้และสมาชิกก็มีมติให้กระทำครับ
ค่ะ ค่ะประเด็นที่มีการมองว่าไม่ได้อยู่ในระเบียบวาระสมัยประชุมนี้ล่ะคะอาจารย์คะ
ครับ
อ๋อระเบียบวาระเรามากำหนดเองครับระเบียบวาระนี่เป็นเรื่องที่เรากำหนดเองเพราะฉะนั้นเมื่อมติของที่ประชุมกำหนดว่าให้ต้องมีการเลือก
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการชอบแล้วด้วยกฎหมายด้วยรัฐธรรมนูญและข้อบังคับครับ
ครับ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะมีการนำไปสู่การตีความแล้วก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญไหมครับอาจารย์
ก็แล้วแต่นะครับเพราะกระบวนการต่างๆเหล่านี้นี่เป็นเรื่องอำนาจสิทธิ์ขาดซึ่งบุคคลอื่นไม่ควรจะก้าวก่าย
ครับ ครับ
ต้องยอมรับว่าอำนาจนิติบัญญัติของวุฒิสภานั้นเป็นอำนาจที่อิสระปราศจากการแทรกแซงและครอบงำของบุคคลอื่น เมื่อที่ประชุมเห็นว่าเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วสามารถกระทำได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ส่วนองค์กรใดที่จะไปตีความใครที่จะไปร้องเรียนเราคงจะไปห้ามเขาไม่ได้ นะครับ
ครับ
ครับ
ในมุมมองของทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยบอกว่าการมีมติเลือกประธานวุฒิสภาเมื่อวานนี้เนี่ยเข้าข่ายว่าจะสอบเป็นโมฆะเนี่ยครับอาจารย์
ก็อันนั้นแล้วแต่เขานะครับเพราะมีคนข่มขู่มาโดยตลอด
ครับ
เพราะเขารู้ว่าถ้าเลือกเนี่ยฝ่ายเขาจะแพ้ เพราะฉะนั้นก็พยายามข่มขู่สมาชิกมาโดยตลอดเพราะมีกลุ่มบุคคลของซีกของเพื่อไทยเนี่ยความจริงเพื่อไทยไม่ควรจะเข้ามายุ่งย่ามก็ก้าวก่ายกับวุฒิสภาด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่พยายามจะมีบุคคลบางกลุ่มบางพวกเข้ามายุ่มย่ามก้าวก่ายเพื่อจะให้คนของตัวเองนั้นเนี่ยเป็นประธานวุฒิให้ได้
ครับ
แต่ปรากฏว่าถึงเวลาเลือกจริงๆแล้วสมาชิกส่วนใหญ่นั้นเขามีอิสระในการที่จะเลือกด้วยตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นก็ตีรวนมาโดยตลอดทั้งก่อนและหลังเพราะฉะนั้นไม่เกินความคาดหมายของพวกเราอยู่แล้วครับแต่
ค่ะ
ครับ
สมาชิกทั้งหมดที่ตัดสินใจนั้นเขาถือว่ามีอิสระและเขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับ
อาจารย์ครับโดยตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยหลังจากที่ประชุมวุฒิสภามีมติเลือกคุณสุรชัยไปแล้วขั้นตอนในการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเนี่ยใครจะมีอำนาจในการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นกระบวนการทางธุรการก็สำนักเลขาธิการวุฒิสภาจะต้องประสานกับสำนักงานเลขาธิการ <coughs> คณะรัฐมนตรี และก็เป็น
ครับ
ค่ะ
กระบวนการของนายกรัฐมนตรีที่จะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลและรับสนองพระบรมราชโองการ ครับ
ครับ
ค่ะในส่วนของประธานวุฒิแล้วถ้ายืนยันเรื่องของการไม่ได้มีกระบวนการเลือกตั้งประธานวุฒิสภาเป็นโมฆะเนี่ยอำนาจขอบเขต การทำหน้าที่ของประธานวุฒิสภาในการที่จะรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังคงยืนยันในประเด็นนี้ไหมคะ
เดี๋ยวคุณถามสับสนครับ
ครับ
คุณถามสับสน
คืออาจารย์ฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ผ่านกระบวนการตามเลขาไปแล้วก็คือว่าพอเลือกประธานวุฒิสภาไปแล้วเลขาวุฒิเนี่ยจะต้องส่งให้เลขาครม.เพื่อที่จะให้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
ถูกต้อง ก็ให้นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้า
นำความ ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ปัญหาคือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามองว่าอำนาจของปฏิบัติการหรือว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถที่จะนำเรื่องขึ้นทูลเกล้าได้
ก็เป็นเรื่องของเขาเราไม่ใช่อยู่ในหน้าอำนาจหน้าที่ของพวกเรา
ครับ
เพราะ
ครับ
ค่ะ
อำนาจของใครก็ของกลุ่มของส่วนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขารู้ว่าเขาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเขาจะไม่นำขึ้นทูลเกล้าก็เป็นเรื่องของเขา
ครับ
นั่นแปลว่าตัวเขาเองกำลังจะยอมรับว่าไม่มีอำนาจในการที่ จะ เสนอพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง สภาผู้แทน
ค่ะ
อืม
ราษฎรได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็แล้วแต่จะตีความกันนะครับซึ่งพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาเราถือว่าอำนาจเราเลือกแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ส่วนอำนาจของคนที่จะเสนอก็เป็นอีกอำนาจหนึ่งเราคงจะไปก้าวก่ายแทรกแซงเขาไม่ได้ครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าถ้าคุณสุรชัยเนี่ยยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าลงมาจะทำให้การปฏิบัติหน้าที่มีปัญหาไหมครับอาจารย์
ครับ ไม่มีทุกวันมีอำนาจเต็มอยู่แล้วครับเพราะเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนประธานวุฒิสภาอยู่แล้วมีอำนาจตามอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและระเบียบข้อบังคับอย่างเต็มที่ไม่มีอุปสรรคปัญหาแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าไม่มีคนช่วยทำงานเท่านั้นเอง
ครับ ครับ อืม ฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเผื่อปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไม่นำเรื่องขึ้นทูลเกล้าแล้วจะมีปัญหาต่อการทำหน้าที่ในอนาคตไหมฮะ
ครับ ไม่มีแน่นอนครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าคนเดียวเท่านั้นเองแต่ยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจในวุฒิสภายังเต็มเครื่องเต็มสูบไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มอำนาจเลย
เต็มครับเต็มที่ครับ
ค่ะ
และการเลือกคราวนี้แม้ว่าจะ
อืม
มีกระบวนการติดขัดหรือมีใครขวางกั้นแต่ก็ต้องถือว่า เป็นเรื่องที่สมาชิกทั้งหมดเกือบ100 คนเนี่ยมีมติเห็นพ้องต้องกันว่าให้ทำหน้าที่เพราะฉะนั้น
ครับ
โดยพฤตินัยและโดยนิตินัยเนี่ยถือว่าอำนาจสมบูรณ์เต็มที่ครับไม่มี
อืม ครับ
ค่ะวัน
อะไร
อาจารย์คะวันจันทร์ที่
ครับ
12 พฤษภาคมนี้ที่จะมีการเรียกประชุมสมาชิกวุฒิสภากันจะมีวาระอะไรที่จะเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์คะ
เป็นการเรียกประชุมเขาเรียกว่านอกรอบ
ค่ะ
ครับ
เพราะในรอบเนี่ยขณะนี้ไม่มีพระราชกฤษฎีกาเปิดสมัยประชุมเพราะปิดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานเห็นว่าเนื่องจากมันมีวิกฤตของประเทศ และรวมทั้งมีหลายฝ่ายเรียกร้องว่า องค์อำนาจหนึ่งในระบอบประชาธิปไตยคือวุฒิสภา
ครับ
ควรจะเข้ามาทำหน้าที่ในเรื่องนี้ อย่างที่หลายฝ่ายเรียกร้องว่าการเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง ท่านประธานเห็นว่า
ค่ะ
เรามีสมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งและสรรหาครบถ้วนเป็นองค์ประกอบตามรัฐธรรมนูญเรียบร้อย และวิกฤตนี้ยังมีอยู่ไม่คลี่คลายเสียทีหนึ่ง และทุกฝ่ายนั้นก็ไม่มีใครรับเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้
ครับ อืม
วุฒิสภาซึ่งเป็นองค์อำนาจหนึ่งท่านเลยตัดสินใจเชิญสมาชิกทั้งหมด
ครับ
มาปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับวิกฤตของบ้านเมือง ว่าทางออกหรือทางแก้มันควรจะเป็นประการใดท่านประธานจะรับฟังและนำไปเป็นแนวทางในการผลักดันให้มีการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศโดย
ครับ อืม ครับ
เท่าที่ทราบ จะทำอย่าง เร่งด่วนในการคลี่คลายปัญหาก่อนที่จะมีการปะทะกันหรือมีการที่จะทำให้เสียเลือดเสียเนื้อครับ
ครับงั้นผมถามอาจารย์ต่อเลยวันนี้มีข้อเสนอของคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.เสนอให้ประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครองสูงสุดแล้วก็ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งมาหารือกันเพื่อที่จะเลือกนายกคนกลาง
คือเป็นข้อเสนอได้แต่
ครับ
ค่ะ
เจ้าภาพที่แต่ละคนเนี่ยคุณอยู่ๆประธานศาลฎีกาท่านก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่าน
ครับ
องค์กรอิสระอื่นๆเขาก็ถือว่าไม่ใช่หน้าที่ทุกคนก็โยนออกหมดแต่องค์อำนาจทางการเมืองที่เหลืออยู่ในขณะนี้ก็คือวุฒิสภา
ค่ะ
ผมเชื่อว่าท่านสุรชัยจะมีความเด็ดขาดองอาจในการกล้าปฏิบัติหน้าที่ก็คือ
ครับ
อาจจะไปพบหรืออาจจะเชิญทุกองค์กรทุกภาคส่วนร่วมกันปรึกษาหารือไม่จำเป็นเฉพาะตามข้อที่คุณกล่าวอ้างเท่านั้น
ครับ
อาจ
ค่ะ
เท่ากับว่า
จะเชิญทั้งภาคเอกชนด้วยนะครับ
ครับเท่ากับว่าวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการเชิญทุกภาคส่วนมาร่วมหารือกัน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะร่วมเป็นเจ้าภาพเพราะเราเห็นว่าหนึ่งองค์ประกอบของวุฒิสภาครบแล้ว
ครับ
ค่ะ
และประการที่สองนั้นวิกฤตมันรุนแรงขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราจะเดินเครื่องในฐานะเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญอย่างเต็มกำลังครับ
ค่ะวันจันทร์ที่
ครับ
12 พฤษภาคมนี้จะเห็นรูปธรรมชัดเจนไหมคะ
คิดว่าจะเห็นคือเชื่อว่าจะเปิดโอกาสให้สมาชิกซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเนี่ยแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่แล้วเชื่อว่าท่านประธานจะรับความเห็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยจากนั้นท่านจะเริ่มทำงานคิดว่าเร็วที่สุดเรื่องนี้รอ
ครับ ครับ
ค่ะ
ช้าไม่ได้ครับ
ครับเอาละครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะ